ยังชกหน่อยวะชกมวยแข่งหน่อยวะ
แต่ไม่เคยซ้อมมาเลย
โอ้เฮ้ยพ่อผมไม่ได้ซ้อมเลย ผมไม่ได้ซ้อมเลยเฮ้ยมาชกมาช่วยหน่อย แต่ก็มีคนมีคนสมัคร หลายคนที่ยังไม่ได้ชก
ครับ
ใช่ไหมผมดูโง่เฮงไอ้เหี้ยนี่นะ ไอ้นี่มันหมูแน่
เออ
ก็ไป
หมูมองหมูเลย
หมู มองมองโง่เฮงหมูเลย
ครับ
ไปถามมันให้น้ำหนักเท่าไหร่วะ
ครับเออ
มันบอกห้าสิบห้าสิบแปดครึ่ง
เออ
เพราะผมห้าหก
ครับ
ไอ้เหี้ยทำไมจะได้ชกกันก็ยัดหินเด็ก
อ่า
เออญาติ
อ้าวผมผม
อ๋อนี่ตำนานยัดหิน
ผมจับเรายัดหินมาตั้งแต่ผมผมเป็นเด็กนะ
อ่า ครับเออ
ก็คือคือไปชั่ง
เพิ่มเวทเพิ่มเวท
ผมชั่งห้าเจ็ดครึ่งมาชั่งห้าแปดครึ่ง
ครับ ครับ
แล้วการไอ้ผมไม่บอกว่าไงโอเคผมยอมโอเค ยัดลูกเดียวไม่มีแรงแต่ยัดลูกเดียวไอ้นี่นั่นแม่งหัวปากหัวปั๊ม
อ่า อ่าเดินมวยไม่เป็น
มันเดินอย่างนี้มาเนี้ย
ชกชกที่ไหนครับเสี่ยครับ
ที่โรงเรียน
โรงเรียน
อ๋อ
แล้วผม
โรงเรียน
อัสสัมชัญศรีราชานะครับ
โรงเรียน อัสสัมชัญศรีราชา
เยอะเยอะ
มวยสมัครเล่นนะครับมวยมวยสากล
สมัครเล่นนะสมัครเล่น
คะแนนหรือหรือน็อกครับ
อะ
ชนะคะแนนหรือชนะน็อก
วันนั้นยังน็อกน็อกได้สบาย แต่เราคิดว่า
เอาชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์
เราเราอย่าไปน็อกเขาดีกว่า
เรียนเป็นน้องเขาเลย
ทำไมเดี๋ยวเพราะมันไม่มีทางสู้เราอยู่แล้ว
เดี๋ยวมองหน้าไม่ถูก
ครับ
ชกจน คนมันบอกในนักเรียนบอกว่าเฮ้ย เฮ้ยมันทารุณมาแล้วนะทารุณมาแล้วนะ
ฮารุน
ทารุณมาแล้วนะ
ครับ
เออ ผมอยู่โรงเรียนนี้ถึงแม้ผมไม่ได้ผมไม่ได้
แสดงว่าแสดงว่าที่ไปที่มาไอ้หมัดเย็บของออสเคโอนี่ก็มาจากเสี่ยเน้าเลยเออ
โอ้โหบัตร บัตร
มาตั้งแต่
สมัยก่อนนี่บัตรยันที่ผมดูไว้แล้วผมอยู่โรงเรียนนี่นะ
ครับ
ผมต้องเอานวมไป
ครับ
เอานวมไป
ครับ
นะแล้วก็ทุกทุกเย็นเนี่ย
ครับ
ผมต้องลงนวม
ครับ
ลงนวมใครเสียแบน
อ๋อพี่ชายพี่ชาย
เสียแบน
ลงมาลงมากับพี่ชายเลย
ก็ลงกันลงกัน ลงกันแรงๆเลยนะ
ครับ
มันก็เล่นมวยไทยเลย
เออ
ใส่แบบ นั่นเลย
ครับ
เรามาชอบมวยตั้งมาตั้งแต่อายุสิบขวบ
ครับ
อ่ะ
แล้วแล้ว
เข้าเวทีมวยเลย
แล้วทีนี้ไอ้หมัดเย็บที่เสียใช้ประจำที่ตอนนี้ชกมวย
นี่เลย
อ่า
แล้วก็มาสอนมวยเนี่ยใครได้วิชานี้ไปเยอะที่สุดในนักมวยเพชรยินดี
อะไรนะ
นักมวยเพชรยินดีทุกคนใครได้หมัดนี้ไปเยอะที่สุด
ชัดชัยป่ะ
ไอ้หนึ่งผมก็บอกมันนะไอ้หนึ่ง หมัดยับเนี่ยอย่างไงอ้อนมันได้แปดเอาแค่ถูก
อ๋อ ครับ
อ่ายังไม่
ครับ
เอาแค่ถูกนะ
เจ็บ ครับ
มัดยับที่ถูกก็คือพอจำถูกก็ต้องกระตก
กระตุกข้อ
น้อยต้องกระตกมันถึงจะ
ไม่เจ็บ
ถึงเขาจับกับถูก
แสดงว่าพี่หนึ่งฉัตรชัยนี่ได้ไปเยอะสุด
อ่า
พี่หนึ่งยับมวยเกาหลีนับอ่ะ
ถือว่า ประสบความสำเร็จที่สุด
ใช่ใช่ถ้าไอโอ
โอเลดงวะ
โอเลโด
โอเลดงอ๋อโอเลดงกระทิงแดงยิม
อ่าเป็นแชมป์โลกนะ
ใช่
ครับ
อ่าตอนไอ้ไอ้เด่นไง
เสี่ยเน้าสอนมากับมือเลยพวก
โอ้ยไอ้ไอโอเลโดที่ผมเฝ้ามาเลย
ครับ
นะ
หลายคนมองสู้เด่นไม่ได้นะตอนนั้นประกบ
ไอ้เด่นตอนนั้นต่อยญี่ปุ่นนี่แม่งโอ้โหดังมากเลยนะ
ใช่ ใช่
มันชนะนักมวยญี่ปุ่น
เด่น
ชนะพวก
ตลอด
เด่นเด่น
เบิร์น
เด่นจุลพันธ์
เด่นเก้าเด่นเก้าแสน
ฟิน
เขียวเอยิม
เด่นอะไร
เด่นสอจตุรงค์เด่นอีเกิลเคียวว่ามันเป็นมวยไทยแต่ว่าญี่ปุ่นไปสร้างและเป็นแชมป์โลก
อ๋อ อ๋อ
และคราวนี้เสี่ยเน้าเขาจ้างมาป้องกันกับโอเลดง
อ่า
เขาไม่รู้ไฟบังคับปะ
ไม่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 
ไม่ใช่ไฟบังคับ
ไอ้ไฟไฟบังคับไฟไฟบังคับเอาโอเล่ดง
ไฟบังคับ
บังคับ และ
แต่หลายคนมองสู้ไม่ได้
ไอโอเล่ดงเนี่ย มันเป็นมวยซ้าย
ครับ
ไอเด่นเป็นมวยขวา แต่วันนั้นผมไม่ใช้ใช้จับน้อยนะไม่ได้ใช้เยอะ
ครับ
ให้ใช้หมัดซ้ายเยอะ
ครับ
พอขยับคือพอปั๊บต่อยซ้ายเสร็จปั๊บมันก้าวไปขวาเลย
ซ้ายหลังนะครับ
ถ้าหมดยับ
อ๋อซ้ายเนี่ย
คือใช่ไหม
เป็นมวยซ้าย
ไอเด่นมันเป็นมวยขวา
อ่าครับ
ถ้าเผื่อมึงยับขวาไปเนี่ยยับยับขวาไปเนี่ยไอเด่นเนี่ยโอกาสโดนต่อยโดนต่อยขวาใส่
อืม อ๋อ
เพราะมันอยู่ได้
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าเผื่อมึงชิงชิงฉกเลย
บอกกล้า
เออปุ๊บแล้ววน
ฉกด้วยหมัดซ้ายหมัดซ้ายปั๊บก้าวขาขวาออกไปเลย
เออ
ก้าวขาขวาออกไปเลยมันก็จะ
ต่อยวืด
มันก็อย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยพอก้าวขาขวามันจะเป็นอย่างนี้ละ
ต่อยไม่โดนแล้ว
ปัดคอมาเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมึงต่อยต่อได้อีกแล้ว
เออ
มึงต่อยต่อได้อีกแล้ว
ครับ
ข้างเดียวเลย ต่อยอย่างนี้เป็นลูกข่าง
ต่อยไม่โดนเลยเด่นวันนั้น
ผมเป็นคนที่
เสียเสียชกกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลย
โอ้โหมา
สถิติร้อยเปอร์เซ็นต์สถิติร้อยเปอร์เซ็นต์ชนะ
แล้วมามา
แขวนนวม
มาพอจบมานะเชื่อไหมค่ายทุกค่ายผมไปดูหมดเลย
อ๋อ
บุญสวรรค์ไอ้พวกแหลมฟ้าผ่าอยู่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 ในไอ้กองทัพกองทัพอ่า
ครับ
กองทัพราบเลยนะ
ประกาศ อ๋อครับ
แหลมฟ้าผ่าอยู่ในซอย ผมไปดูค่ายมวยดูดังๆผมไปดูหมดเลย
ตะเวนดูด้วยความชอบ
อยากอยากบางทีอยากลงไปซ้อมเลย
อยาก
เอออยากจะลองชกสักครั้งหนึ่งนี่โอ้ยแบบเหมือน
ครับ
อยากลงไปอยากอยากลงไป
ผมเลยอยากจะลองสักครั้งหนึ่ง
ด้วยด้วยความชอบส่วนตัวเลย
เอออยากลงไปอยากลงไปซ้อม
แสดง
เออ
เลย
แสดง
แต่แต่คนชอบมวยจริงนะอยากลองชกสักครั้งหนึ่ง
เออ
ถ้าคนชอบมวยจริงๆนะ
มันผมก็พูดตรงถ้าเผื่อผมเตี่ยผมไม่ได้เป็น ค้าขายร้าน
เป็นเจ้าของร้านทองร้านเพชร
ร้านเพชรร้านทองนะผมชกแน่นอน
เป็นนักมวยนะถ้าไม่เป็นเจ้าของร้านเพชรนี่ชกมวยอะไร
เพราะอะไร เพราะเราไม่กล้าไปไงเพราะร้านมันปิดหกโมงเย็นเราจะไปซ้อมตอนไหนอ่ะ
ครับ ครับ
ไปซ้อมหกโมงเย็นเจ็ดมันไม่ใช่ไง
สมัยก่อนซ้อมกันสี่โมงเย็นสามสี่โมงเย็นนะ
เออเออ
ครับ
ความฝันของคนชอบมวยจริงอยากจะลองชกสักครั้งหนึ่ง
แสดงว่าแสดงว่าสายเลือดมวยเนี่ยอยู่ในอยู่ในในตัวอยู่แล้วนะ
ลองชกอยากลองชก
ผมสอนมวยเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะ
ครับโอ้ก็เก่งดีครับ
เออไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งเนี่ย
แต่
ครับ
ไอ้หนึ่งชนะยูรี่นี่นะ
ครับ
ผมไปเฝ้าแม่งสอนแม่งโอ้โห เออ
ครับ
ไอ้หนึ่งเนี่ย
ครับ
ตอนต่อยตอนต่อยยูรี่แพ้ครั้งแรกเนี่ยผมเจ็บใจชิบหายเลยไอ้เหี้ยแพ้เพราะ
ครับ
มึงบล็อกกรรมการ
อ่าแต่ ลูกเกมไม่ได้ห่างกันเยอะ
รูปเกมเนี่ยเราไม่ได้แพ้เลย
อืม
ครับ
แต่ว่าออกไปออกไปออกไปเจ็ดยกเนี่ยสามอ่า สามยกแรกเนี่ยเราชนะสองสองเสียงเสมอหนึ่งเสียง นะพอหมดห้ายก เสมอละ นะพอหมดเจ็ดยกเราแพ้สองสองเสียงเสมอหนึ่งเสียงไอ้เหี้ยมึงจบแล้วมึงไม่มีทางชนะละ นะยกแปดสั่งเดินเลยเข้าล็อกเลย
อืม